โอเค วันนี้เราก็มีทิปเล็กๆ น้อยๆ สั้นๆ ง่ายๆ จะมานำเสนอเป็นสิ่งที่มันน่าจะสะดวกต่อมือใหม่นะเป็นการแนะนำวิธีการเปลี่ยนเลนส์แบบเร็วๆ
ใช่
มาดูก่อนว่ามือใหม่ปกติเปลี่ยนยังไง
5 วิ
ปกติก็จะเป็นอย่างนี้760D ใช่ไหมติดเลนส์ 18-135 อย่างนี้อ่ะสมมติเราก็จะเป็นอย่างนี้
ตอนที่ได้กล้องมาครั้งแรกอ่ะเราก็แบบจะต้องทำงี้เอาวางบนโต๊ะเราต้องมีโต๊ะ
เราต้องมี
ที่มั่นคงแล้วก็สะอาดมากตรงนี้ห้ามมีฝุ่นเลย
เอาแอลกอฮอล์เช็ดแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วก็บรรจงวางลงก็จิ้ม
นายทำอย่างนี้เหรอ จริงอ่ะ
ก็จิ้มไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ค่อยๆบิดมันออกมา
นายทำอย่างนี้จริงใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงออกมา
บึงแต่ตอนที่ไอเป็นมือใหม่เนี่ยไอเปลี่ยนอย่างนี้ไอก็จะมีความน้อย พอหมุนเอาปุ๊บ <laughs> แล้วไอก็ แล้วก็เล็งไปอะไรเนี่ยเข้ายังวะ
ไม่มองใช่ไหมคือเบนนะต้องหาโต๊ะต้องหาอะไรแบบโต๊ะวางอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่กล้าแบบถือกลัวหล่นกลัว
พออย่างนี้พี่ก็จะเอาแนบเอาดันไว้กับพุงเงี้ยแล้วพี่ก็จะแบบอย่างนี้ แล้วมันก็จะไม่ได้แบบว่าเร็วมากนะพี่เอาแบบเอามั่นคง แล้วก็สลับกันมือสั่นเงี้ยเอาคูแล้วพอ
<laughs> แล้วก็แบบปิดไง
<laughs> แรกก็ ไม่เข้าเว้ย แล้วก็จักรแล้ก็แฉะ <laughs> ในช่วงแรกแต่นี้ครูมีเทคนิคจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนอย่างเร็ว
ไม่ต้องใช้โต๊ะไม่ต้องอะไรเลยเปลี่ยนกันแบบง่ายๆเร็วๆคือมันจะมีทริคอยู่อย่างหนึ่งตัวปุ่มปลดล็อกเลนส์เราเนี้ยมันเป็นแค่เหมือนกับตัวสลักเฉยๆเราไม่จำเป็นจะต้องกดแช่เราแค่กดจึ๊กแล้วก็หมุนนิดเดียวเลนส์มันก็จะหลุดออกเลย
อ๋อไอเข้าใจว่าต้องกดแช่มาตลอดเลย
เบนก็เข้าใจอย่างนั้น
ก็คือกดคาไว้แล้วหมุนออกอย่างนี้
อย่างนั้นนะก็คือทำมาตลอดจนกระทั่งถึงณวันจุดๆนี้ <laughs> สลักมันเป็นอย่างนี้นะเราก็แค่กดจึ๊กเดียวงี้เสร็จแล้วบิดอึด ทีเดียว ปล่อย มันจะหมุนต่อได้เลย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาอีกทีนึงนะกดกึกหมุนไปนิดนึงปล่อย
อ๋อ
แล้วก็บิดต่อไปได้เลย นี้
มันก็ไม่จำเป็นต้องแช่ตลอดไป
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถบิดกล้องปลดล็อกกล้องด้วยมือเดียวได้เลย
ในขณะที่มือยังอยู่ที่กริปมือข้างนี้ยังอยู่ที่กริปมือขวา
ใช่ ใช่เราไม่ต้อ
มือซ้ายหมุนเลน
งวางบนโต๊ะไม่ต้องอะไรเลยเราสามารถคว่ำลงไปได้โดยที่ไม่ต้องมองด้วยซ้ำเราแค่เอาข้อนิ้วโป้งเนี่ย
พ่อครูอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็แบบแค่เอาเนี้ยดันเข้าไปแค่นี้
อ๋อ
แล้วก็บิดเดี๋ยวทำให้ดูนะดันไปเงี้ยแล้วก็บิดแค่เนี้ย แล้วก็บิดต่อได้เลย ดันเงี้ยแล้วก็หมุนเสร็จแล้วปล่อยเลยแล้วก็บิดต่อไปได้เลย
อย่างนี้ใช่ไหมสมมติลองจับนี้
จริงๆจริงๆนะถ้าสมมติว่าทำแบบนี้คล่องๆนะเราอะสามารถบิดตัวกล้องได้เลยแค่จับเลนส์ให้มันนิ่งๆแล้วบิดตัวกล้อง
นี่ไงปิดตัวกล้อง
เพราะว่ามือเราอะที่มันมีแรงคือตรงที่จับกริปที่ตัวกล้องถูกไหม เราก็แค่ปลดสลักแล้วก็บิดตัวกล้องเท่านั้นนะ
ต้องรู้ว่ามัน2จังหวะ เราต้องรู้ว่ามัน2จังหวะ
ใช่
ง่ายจริง
เราก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้โดยที่เราไม่ต้องมอง แล้วก็คว่ำไอ้ตัวกล้องได้เลย
อ๋ออันนี้ก็เป็นสำหรับ Canon พอดีเราไม่ได้มียี่ห้อเดียว
อ้าวเหรอ
ใช่ เรามีอีกยี่ห้อหนึ่งเอาด้วย
Canon เนี่ยล็อกมันจะอยู่ทางซ้าย แล้วก็บิดเลนส์ไปทางขวา ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่ง
โซนี
Sony nature ของ
่
Sony เนี่ยปุ่มปลดล็อกจะอยู่ขวา ส่วนการบิดเลนส์ก็จะบิดไปทางขวาเหมือนกัน อันนี้คือปุ่มปลดล็อกเลนส์อยู่ใกล้กับ grip เลย แล้วก็การบิดเลนส์ออกก็คือบิดไปทางขวา ด้วยความที่มันปุ่มปลดล็อกมันอยู่ทางขวาเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถใช้นิ้วตรงที่จับ grip เนี่ยเผื่อมานิ้วหนึ่ง <laughs> แล้วก็จิ้มแล้วก็บิดออกได้เหมือนกันเบนจะใช้นิ้วที่มันน่าจะถนัดสุดและมีแรงสุด แล้วกดทีเดียวหมุน แล้วก็บิดต่อได้เลย เหมือนกันของโซนี่เป็นว่ามันง่ายกว่าหน่อย
ไหนอีกทีอีกที
กดทีหนึ่งบิดเนี่ยปล่อย แล้วก็บิดต่อได้เลย
ไหนขอลองบ้าง
<laughs>
เออ เออ ไม่อยู่ไม่ต้องใช้นิ้วที่เจ็บด้วยอ่ะ
ให้เข้าเจ็บนิ้วโป้งใช้งานนิ้วโป้งหนักมาก
เป็นการประทับตาลงจำนำเนี่ย มองอย่างอื่นมองอย่างอื่นเนี่ยเธอเมาส์กันออกรสชาติมากในระหว่างเปลี่ยนเลนส์เราอาจจะไม่มีเวลาว่างเราก็ต้องเธอพี่ว่าง่ายกว่าแคนนอน
โอ้
อัน
ลืมไป ถ้าจะเปลี่ยนเลนส์ของโซนี่ต้องปิดกล้องก่อนนะ
ว้าย
อย่าลืม
เมื่อกี้บิดไปตั้งเยอะนะเป็นไรปะวะ
แต่เราไม่ได้เปิดกล้องไม่ใช่เหรอ
เปิดตะกี้เปิดอยู่
เปิดอยู่ อ่ะ
แล้วเปิดเพื่ออะไรวะ
อย่าลืมนะตัวโซนี่อ่ะจะเปลี่ยนเลนส์ต้องปิดกล้องก่อนอันนี้อยู่ในคู่มือไอจำได้
ของ mirrorless เนี่ยนะ
ใช่ต้องปิดกล้องก่อนโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมอุดหนุนใช่
จบแล้วเหรอ
<laughs> อย่าลืมอุดหนุน iLoveToGoDotCom/shop นะคะอุดหนุนเสร็จแล้วเราจะได้มีคลิปทำออกมาอีกเยอะๆคลิปต้องๆอย่างเงี้ยที่มีออกมาเยอะๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย